ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องแอร์มาฝากนะครับ วันนี้นะครับจะขอพูดถึงในเรื่องของอาการแอร์ที่มีน้ำแข็งเกาะนะครับน้ำแข็งนั้นจะเกาะตามท่อแอร์หรือตาม คอยล์เย็นของแอร์ครับสาเหตุหลักๆของน้ำแข็งเกาะนะครับก็คือ เกิดรั่วนะครับเกิดน้ำยาแอร์รั่วแล้วน้ำยาแอร์เหลือน้อยนะครับพอน้ำยาแอร์เหลือน้อยนะครับก็จะทำให้เกิดน้ำแข็งเกาะนะครับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมน้ำยาแอร์น้อยแล้วทำไมน้ำแข็งต้องเกาะนะครับ คือ อย่างตัวเนี้ยเครื่องเนี้ยใช้น้ำยา R22 นะครับเบอร์ 22 นี่จุดเดือดนะครับความดันแอร์ความดันของน้ำยาแอร์อยู่ที่ 0.05 นะครับจุดเดือดมันอยู่ที่ลบ 48 49 องศาฉะนั้นแล้วน้ำยาแอร์เหลือน้อยนะครับก็ทำให้ความดันของแอร์ ความดันของน้ำยาแอร์นะครับมันน้อยลงนะครับก็ทำให้เกิดอุณหภูมิติดลบนะครับ ก็เลยทำให้เกิดน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งเกาะตามท่อนะครับ ครับที่เป็นน้ำแข็งเกาะครับ ที่เป็นน้ำแข็งเกาะนะครับเพื่อจะให้ชัดเจนใกล้ๆเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูก่อนว่า มันเป็นยังไงนะครับถอดออกมาแล้วก็เพื่อจะได้เห็นภาพยิ่งขึ้นนะครับ จะถอดหน้ากากมาเลยนะครับเพื่อจะดูชัดๆขึ้น ครับ เมื่อถอดออกมานะครับ ก็จะเห็นคอยล์เย็นนะครับคอยล์เย็นตรงเนี้ยถ้า มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ ถ้ามอเตอร์ไม่หมุนครับก็จะเกิดน้ำแข็งเกาะเต็มไปหมดเลยนะครับ น้ำแข็งเกาะเต็มไปหมดเลย เพราะว่าเวลาน้ำยาแอร์นะครับ ที่ส่งมาจาก คอมเพรสเซอร์นะครับ ที่ถูกลดความดันแล้วนะครับ มันอุณหภูมิมันจะต่ำนะครับ มันก็จะส่งมา ทางท่อ แล้วก็น้ำยาแอร์หรือสารทำความเย็นนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้ามอเตอร์ไม่หมุนมันไม่สามารถดูดอากาศ แล้วก็พัดออกมาเป็นลมเย็นได้นะครับ ก็น้ำสารทำความเย็นที่เย็นอยู่นะครับ มันก็ที่อุณหภูมิต่ำอยู่ มันก็จะค้างอยู่ตาม ท่อคอยล์เย็นนะครับ พอค้างอยู่ปุ๊บ มันก็เกิดเป็นน้ำแข็งขึ้นมานะครับ น้ำแข็งก็เกิดเป็นน้ำแข็งเกาะขึ้นมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูว่า ถ้ามอเตอร์ไม่หมุน มันจะน้ำแข็งมันจะเกาะเต็มไหมจริงไหมนะครับลองผมจะดึงมอเตอร์ออกนะครับ เนี่ยมอเตอร์ผมถอดสายมอเตอร์ออกนะครับ คราวนี้มาดูนะครับ น้ำแข็งมันจะเกาะเต็มหมดเลย ครับ ครับเดี๋ยวสักพักนึงน้ำแข็งจะเริ่มเกาะจะเริ่มเห็นภาพเลยครับว่าเป็นยังไง เห็นไหมครับเริ่มมาแล้ว ผมจะขอพูดถึงเกี่ยวกับน้ำยาแอร์นิดนึงน้ำยาแอร์นะครับจะเริ่มต้นจากคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้ครับมันจะทำหน้าที่ในการดูดน้ำยาแอร์นะครับแล้วก็ดูดเข้ามาแล้วมันจะเพิ่มความดันเพิ่มอุณหภูมิของน้ำยาแอร์นะครับมันก็จะส่งมาที่พัดลมพัดลมมีหน้าที่ระบายความร้อนของน้ำยาแอร์นะครับเมื่อระบายความร้อนเสร็จก็จะถูก ส่งไปที่อุปกรณ์ลดความดันนะครับเมื่อลดความดันเสร็จอุณหภูมิก็จะต่ำมากเลยพออุณหภูมิต่ำมากมันก็จะส่งสารทำความเย็นขึ้นมาที่คอยล์เย็นตรงนี้ครับ พอมันถูกส่งมาปุ๊บ ไอ้มอเตอร์เนี่ยมันไม่หมุน มอเตอร์เนี่ยมันไม่สามารถดูดอากาศเข้าไปได้แล้วก็เป่าลมออกมาได้สารทำความเย็นที่ถูกส่งมามันก็จะค้างอยู่ มันก็เกิดกลายเป็นน้ำแข็งเห็นไหมครับกลายเป็นน้ำแข็ง กลายเป็นน้ำแข็ง ฉะนั้นแล้ว ที่บ้านท่านนะครับถ้ามีอาการเป็นน้ำแข็งเกาะเต็มอย่างนี้เลยนะครับเต็มหมดทั้งแผงอย่างนี้นะครับ ถ้าเต็มหมดทั้งแผงอย่างนี้ แสดงว่าเกิดที่จากมอเตอร์นะครับ มอเตอร์หมุนช้าหรือ มอเตอร์ไม่หมุนนะครับทำให้เกิดน้ำแข็งเกาะนะครับ น้ำแข็งเกาะ สรุปง่ายๆก็คือถ้ามอเตอร์ไม่หมุนหรือมอเตอร์เสียนะครับ มอเตอร์ตัวนี้เสีย น้ำแข็งจะเกาะทั้งรางเลย เกาะทั้งแผ่นเลยนะครับ เกาะทั้งแผ่นเลยนะครับ เกาะทั้งแผ่นเลย ครับ แต่ถ้ามอเตอร์ทำงานเกิดจากน้ำยาน้อยนะครับ เรามาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับสรุปแล้วก็คือ น้ำแข็งเกาะที่เต็มหมดอย่างนี้ เต็มหมดทั้งแผงอย่างนี้เกิดจากมอเตอร์นะครับ มันไม่หมุนนะครับ มันไม่หมุนหรือว่าหมุนช้านะครับ ก็เกิดน้ำยาค้างนะครับ คราวนี้เรามาดูเคสต่อไปว่า ถ้าเกิดมอเตอร์หมุน แล้วน้ำยาน้อยเราจะดูยังไงครับ ครับ ก็ตอนนี้ผมได้เปิดแอร์แล้ว แล้วก็เสียบ สายมอเตอร์เข้าไปนะครับ เสียบสายมอเตอร์แอร์เข้าไป จะเห็นได้ว่า น้ำแข็งที่เกาะบนคอยล์เย็นนี้ครับ มันหายไปละ มันไม่มีละนะครับ มันไม่มีละ พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้ามอเตอร์มันไม่หมุนนะครับ ถ้ามอเตอร์มันไม่หมุนนะครับ มอเตอร์เสียไม่หมุนนะครับ มอเตอร์ก็จะน้ำแข็งก็จะเกาะเต็มนี่หมดเลย เพราะว่าสารทำความเย็นที่ถูกส่งมานั้นนะครับ มันค้างอยู่นะครับ มันค้างอยู่ พอมอเตอร์มันไม่หมุนแล้วมันไม่ดูดอากาศเข้าแล้วก็เป่าเป็นลมเย็นออกมาพอมันค้างเต็มไปหมดเลย มันก็เกิดน้ำแข็งเกาะนะครับ ยาวทั้งหมดเลย ยาวทั้งหมดเลย ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะมาดูในส่วนของน้ำแข็งเกาะเหมือนกันที่เกิดจากน้ำยาแอร์น้อยนะครับ เกิดจากน้ำยาแอร์น้อย มาดูกันนะครับว่าน้ำแข็งมันจะเกาะตรงไหนนะครับ ถ้าเกิดน้ำยาแอร์น้อยน้ำแข็งมันจะเกาะอย่างนี้ครับ มาดูครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เกาะตามท่อ มองเข้าไปลึกๆ มันจะเห็นสีขาวอยู่ในท่อนะครับ ในท่อสีขาวตรงนี้ครับ อยู่ในท่อ มันน้ำแข็งจะเกาะเป็นส่วนๆเท่านั้นนะครับ จะไม่เกาะ ทั้งหมดแผงเหมือนที่เคสตะกี้นี้นะครับ มันจะเกาะเป็นส่วนๆเป็นจุดๆเท่านั้นนะครับ เป็นส่วนๆเท่านั้น แต่ถ้าเกิดน้ำแข็งเกาะเต็มหมดเลย แสดงว่ามอเตอร์นะครับ เป็นที่มอเตอร์ มอเตอร์มันไม่หมุนหรือว่าหมุนอ่อนนะครับ มันก็เกาะเต็มหมดเลย แต่เคสนี้มอเตอร์หมุนนะครับ เคสนี้คือมอเตอร์หมุน แต่น้ำยาแอร์เหลือน้อยนะครับ มันก็จะเกาะเป็นส่วนๆเท่านั้น เกาะเป็นส่วนๆจุดๆเท่านั้น จะไม่เต็มหมดนะครับ เห็นน้ำยาแอร์ไหมครับ จะเกาะเป็นส่วน แต่ที่สำคัญมันจะเกาะตามท่อ ตามท่อเห็นไหมครับ ท่อที่ส่งมา ครับ ครับ เกาะตรงท่อขาวๆเนี่ยครับขาวๆเนี่ย เกาะตามท่อนี่ครับ ตามท่อ ตามท่อ นะครับ เห็นขาวๆไหมครับนะครับ ครับขาวๆนี่น้ำยาน้ำแข็งมันเกาะนะครับ ไล่ลงมาครับ ไล่ลงมา จะเกาะตรงท่อเล็กอย่างนี้นะครับ ถ้าเกาะตรงท่อเล็กอย่างเงี้ย แสดงว่า น้ำยาแอร์เหลือน้อยนะครับ น้ำยาแอร์เหลือน้อยมันจึงเกิดน้ำแข็งเกาะนะครับ น้ำแข็งเกาะ ทีนี้ ผมจะเช็คให้ดูว่าน้ำยาแอร์มันเหลือน้อยจริงไหมนะครับ เหลือน้อยจริงไหมทีนี้ผมได้ต่อสาย เกจวัด ความดันของน้ำยาแอร์ไว้แล้ว เรามาดูกันนะครับว่าความดันของน้ำยาแอร์ ตัวนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เกจมันบอกว่าน้ำยาแอร์อยู่ที่ 30 ปอนด์นะครับ อยู่ที่ 30 ปอนด์นะครับ ทีนี้ปกติ ไอ้เครื่องนี้มันใช้น้ำยาแอร์เบอร์ 22 นะครับ มันจะเติมน้ำยาแอร์อยู่ที่ 80 ปอนด์ 70-80 ปอนด์จะอยู่ประมาณนี้ 70-80 ปอนด์อยู่ประมาณนี้ แต่ที่น้ำยาแอร์มันเหลือน้อยนะครับ อยู่แค่ 30 ปอนด์เองนะครับ 30 ปอนด์เองดูครับ อยู่แค่ 30 ปอนด์เอง ครับ จะสรุปได้ว่านะครับ สรุปได้ว่า สาเหตุที่เกิดจากน้ำแข็ง อันดับแรกคือน้ำยาแอร์น้อย การที่น้ำยาแอร์น้อยก็เกิดจากการรั่วการซึมของแอร์เองครับ มันรั่วมันซึมก็ทำให้น้ำยาแอร์น้อยนะครับ ก็เกิดน้ำแข็ง 2 ก็คือ มอเตอร์ตรงนี้ ไม่หมุน มอเตอร์คอยล์เย็นไม่หมุน หรือว่าหมุนช้า มันก็เกิดน้ำ สารทำความเย็นมันค้างอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำให้ระบายอากาศ ทำให้มอเตอร์ตรงนี้มันไม่สามารถดูดความร้อนเข้าไป แล้วก็เป่าเป็นลมเย็นออกมา มันก็เกิดเป็นน้ำแข็งเกาะ แต่ในกรณีมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ มันจะเกาะหมดเลยนะครับ จะไม่เกาะเป็นจุดๆนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ